กราบสวัสดีจ้า มื้อนี้พบกับแม่ค้าพาเข้าครัวอีสาน มื้อนี้แม่ค้าพาเข้าครัวอีสานจะพามาเฮ็ดน้ำพริกนรกกากหมูนะคะ ขั้นตอนแรกก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เราก็จะใช้พริกและก็กระเทียมแล้วก็หอมแดง ใบมะกรูดหั่นนะคะ ไปปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดค่อยเอามาผัดนะคะ วันนี้จะใช้เป็นหอมแดงหกลูกนะคะ กระเทียมหกกลีบนะคะ แล้วก็พริกสองกำมือนะคะ ใบมะกรูดสองสามใบนะคะ หั่นแล้วนะคะ จากนั้นเรานำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ วันนี้เราก็ได้ใช้กากหมูประมาณแปดร้อยกรัมนะคะ หรือแปดขีดนะคะ จากนั้นเราตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยเพื่อไปผัดกับพริกนะคะ ที่เราปั่นไว้ เครื่องแกงที่เราปั่นไว้นะคะนำลงมาผัดนะคะ ผัดให้แห้งเข้ากันดีนะคะ ค่อยนำกากหมูที่เราตำไว้เอาลงไปเจียวนะคะ จากนั้นเราก็เจียวให้เข้าเครื่องกันนะคะ ค่อยมาปรุงนะคะ ไปดูกันเลยจ้า